เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีในช่วงเย็นของวันอาทิตย์วันนี้นะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ไปร่วมงานทำบุญ100 วันของบ่าวต้นนะครับ ก็พาทีมงานไม่ว่าจะเป็นช่างตั้มคุณพอลลี่นะครับ แล้วก็ปาซอนะฮะก็มีน้องเจ้าคุณไปด้วยนะครับ ไปชมการแสดงของช้างนะครับ ที่หมู่บ้านช้างอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ และหลังจากนั้นนะครับแม่ช่างตั้มก็ได้ซื้อก็คือผลงานของน้องเจ้าแสนคำนะซึ่งเป็นน้องช้างที่น่ารักมากนะครับ เป็นน้องช้างที่วาดรูปเป็นรูปวิวก็คือรูปต้นไม้นะครับ ช่างตั้มก็ได้ซื้อไปเป็นที่ระลึกนะก็ได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆนะสามารถเข้าไปชมได้นะครับ ก็มาถึงเรื่องประเด็นนะตอนนี้เราจะเห็นว่าประเด็นที่สำคัญแล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลนะครับ ก็คือเรื่องของกระแสเรื่องของที่ดินนะซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็ให้ความสนใจนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในเรื่องนี้นะครับก็จะเห็นว่าสิ่งที่ตีกลับนะย้อนกลับนะกับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงว่าลุงป้าแล้วเนี่ยกับความรู้สึกเนี่ยที่เจอประเด็นเรื่องราวนี้นะความรู้สึกว่าเจ็บปวดขนาดไหนนะแล้วก็มีคนถึงกระทั่งว่าไปพูดนะพูดจาเยาะเย้ยเสียงอะไรต่างๆนะและท้ายสุดเนี่ยเรื่องราวต่างๆเราเห็นว่ามันกำลังที่จะย้อนกลับเข้าไปนะกับบุคคลที่มีการพูดให้ร้ายนะครับ ก็คือเรื่องที่ดินนะตอนนี้ก็เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ได้ลงพื้นที่แล้วนะครับ ก็คงจะลงในเบื้องต้นก็คือมีการสำรวจนะครับว่ามีการไปซื้อขายอะไรอย่างไรนะครับ เพราะนั้นนะในช่วงนี้ก็ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นนะทางป้าแตนก็ได้เล่าถึงเรื่องราวนะครับว่าประเด็นที่สำคัญเนี่ยเพราะอะไรนะประเด็นที่เจ้าหน้าที่ต้องลงมาเนี่ยเพราะอะไร เพราะก็มีบางคนนะที่ก็เรียกว่าอยากมีแสงอยากได้คอนเทนต์อยากมีส่วนร่วมนะแล้วถึงขั้นว่าก็ไปท้าทายนะซึ่งก็มีการไปท้าทายนะก็ถือว่าเป็นจังหวะของความซวยที่เกิดขึ้นบอกว่ามันเป็นการทำคอนเทนต์ไม่กล้าที่จะไปทำหรอกไม่กล้าที่จะไปร้องเรียนหรือไปตรวจสอบอะไรหรอกนะก็คงเห็นว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งสายบุญหรือเปล่าเนี่ยเขาคิดแบบนั้นนะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่แล้วนะครับ ซึ่งก็เข้าใจว่ายูทูบเบอร์หรือที่คนท้าทายอาจจะเป็นเพราะนิสัย ด้วยความเป็นนิสัยส่วนตัวนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของการท้าทาย ซึ่งประเด็นนี้นะครับก็เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเมื่อมีการตรวจสอบจริงๆเนี่ยถ้าผิดจริงก็ไม่รู้จะโทษใครได้นะครับซึ่งทุกอย่างก็มีหลักฐานจุดนี้เองนะก็บางอย่างก็ถือว่ามีการพูดท้าทายมีการที่อยากที่จะเอาชนะกันด้วยคอนเทนต์หรือการทำคอนเทนต์นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าหลายปีที่ผ่านมาป้าแตนก็บอกว่ามีการร้องเรียนการตรวจสอบหลายๆเรื่องนะก็ไม่คิดที่จะศึกษาซึ่งลุงป้าเองก็เป็นกรณีศึกษาที่เห็นได้ชัดว่าต้องเจออะไรบ้างนะมีการร้องเรียนไปกี่เรื่องแล้วเนี่ยประสบการณ์ต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาลุงป้าก็เจอมาเยอะนะครับ ซึ่งท้ายสุดแล้วเนี่ยป้าก็พูดเรื่องของกรรมนะก็คือกรรม ก็ถ้าพูดถึงความรู้สึกนะก็ยังคิดว่าป้าเนี่ยยังมีความรู้สึกเจ็บหนักอยู่นะก็ยังเจ็บอยู่ในใจถึงเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นนะเจอทั้งปัญหาที่ทางถมเข้ามาปัญหาคนที่เอามาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ไปร้องการตรวจสอบนะ หลายๆเรื่องด้วยกันนะอย่างที่บอกนะครับมีหลายเรื่องนะครับก็เมื่อคิดถึงบอกว่าคิดถึงวันนั้นวันอะไรฮะวันที่ลุงป้าโดนนะครับก็ในวันที่ เขานี่มีการหัวเราะมีการซ้ำเติมเนี่ย ก็ไม่รู้ละว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกหรือเปล่าว่าเรานี่เจ็บปวดขนาดไหนหรือทำกับเราเนี่ยอาจจะว่าไม่รู้สึกผิดนะแต่พอมาเจอกับตัวเองเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรก็คงจะรู้สึกได้นะครับนี่คือเรื่องราวที่ได้ย้อนกลับนะซึ่งท้ายสุดนะป้าก็บอกว่า ตอนนี้ก็ขอดูห่างๆไปนะ ก็บอกว่าถ้าผิดก็รับไปแต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องต่อสู้เอาเหมือนที่ ใครที่เคยพูดกับป้าเอาไว้ นี่คือความจากความรู้สึกของป้าที่ได้พูดถึงประเด็นที่สำคัญนี้แล้วก็ฝาก ไปให้กำลังใจและก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ TP Skin ด้วยนะครับทุกท่าน
เห็นว่าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้ว ก็ดำเนินการกันไปนะ วันที่ คือถ้าเขาจะมา บอกว่า ทำไมเราถึงไปวุ่นวายกับเขา จริงๆป้าไม่ได้ไปวุ่นวายกับเขานะ ไอ้เรื่องที่ดงที่ดินเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จริงๆเราก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ด้วย บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากจะ มีส่วนร่วม ในการไลฟ์สดในอะไรก็ตามที่แบบอยากมี เขาเรียกว่าอะไรเวลาพูดเนี่ยมีคนเข้ามาฟังเยอะๆก็เลยพูดท้าทาย แล้วก็ไม่แค่ท้าทายแล้วก็ยังมาวุ่นวายกับ รอบๆข้างเราทั้งที่เราไม่ได้พูดถึงเลย มันเป็น จังหวะความซวยของเขา อยากมีตัวตนอย่างไม่ทู่ใช่ไหมอย่างไม่ทู่จริงๆเนี่ยป้าบอกแล้วว่าถ้าเป็นอย่างชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ทำคลิปทำอะไรที่มันเป็นความเป็นอยู่ของบ้านป่าบ้านเขา มันยังจะดีสักกว่าอีกไม่ต้องมาฟาดฟันแบบนี้ แต่ก็เหมือนอย่างที่เรารู้จักนะที่ป้ารู้จักก็คือเป็นนิสัยส่วนตัวของเขา ที่ เป็นอย่างนั้น ไม่อยากที่จะยอมอะไรง่ายๆยิ่งไปผสมผสานกันกับ คุณนายดำก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย ก็คิดว่า พวกนี้มันก็คิดว่าพูดแบบนี้แล้วมันจะ มีเขาเรียกว่าพัฒนาการในโซเชียลดีขึ้น แต่บางอย่างเนี่ย ป้าถึงบอกว่า ตัวเองอ่ะอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นแผลอยู่แล้วมันมีแผลเยอะแยะมากมาย ที่มันไม่ถูกต้อง อยู่เฉยๆแล้วก็ทำกิจกรรมในหมู่บ้านไปเนี่ยมันดีกว่า แต่ด้วยความที่ อยากจะแสดงตัวตน ก็ต้องใช้คำว่าฟาดอย่างงู้นฟาดอย่างนี้ ฟาดไปฟาดมาอารมณ์ตัวเองคุมไม่อยู่ ก็ท้าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ พอท้าเขาแล้ว พอเขาทำเข้าจริงๆเขาตรวจสอบจริงๆ เขาไปร้องให้ตรวจสอบจริงๆ แล้วก็ ถ้าผิดจริงๆ คุณจะโทษใครได้ ป้าบอกหลายครั้งหลายคราแล้วว่า ชาวบ้านน่ะถ้าไม่รู้จักโซเชียล ถ้าไม่รู้จักอดทน หรือว่า รับกับทุกๆด้านได้เนี่ย ก็อย่า เอาตัวออกมาแบบนั้นเลย เพราะว่าเวลามีแผลแล้วเนี่ยมันมองเห็นชัดแล้วก็ มันปฏิเสธไม่ได้ ทุกอย่างเขามีหลักฐานแน่นหมดแล้ว ป้าจะไม่พูดอะไรมากนะ แต่ว่า คนเราปากไม่อยู่เฉย ปากเรียกร้องให้ เขา พิสูจน์อย่างงู้นอย่างนี้ แน่จริงก็มาสิอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ใจตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอะ ทำผิด แต่ด้วยความที่อยากเอาชนะ หรือว่าความ คิดว่าหลายปีดีดักมา ฝั่งทางนี้ไม่เคยได้ฟ้องใครเท่าไหร่ ก็เลยย่ามใจ ว่ามันคงไม่ทำอะไรหรอก ร้องไปเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวท้าทายไปมันก็คงไม่ทำอะไรมันคงเป็นแบบทำคอนเทนต์เพราะว่าฝั่งนี้เขาใจดีเขาไม่ค่อยมีอะไร เขาเรียกแกว่งเท้าหาเสี้ยน ป้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงจริงๆไม่อยากจะมองดูว่า เขาโดนหรอกนะ รู้ว่าตัวเองโดนเนี่ยตอนที่ช่วงที่ลุงกับป้าโดนเนี่ยความรู้สึกพวกนี้กว่ามันจะปรับกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาได้ มันใช้เวลา เขาก็บอกแล้วถ้าหากว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะไม่พูดมาก พอทำแล้วหลักฐานมันจะแน่น ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมสิ่งที่ประสบพบเจอมา ประสบการณ์ที่ผ่านมา ป้าบอกมาตลอด คือส่งซิกตลอด ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเจออะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องแน่น เราไม่อยากจะ ทำทีแล้วก็พลาดไป ก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่า เขาเรียกว่ากรรมมัน ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะรู้สึกว่าเราอาจจะชดใช้กรรมกับชาติที่แล้วหรืออะไรก็ตามนะ ก็เจ็บหนักเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในส่วนหนึ่งของหัวใจอยู่ แต่เอาจริงๆพอมามองดูเขาโดน เผย ได้หลายอย่าง ก็รู้สึกว่า วันนึกถึงวันที่เขาหัวเราะเยาะเรา ทุกๆทาง ซ้ำเติมเราหลายๆอย่าง ก็บอกกับตัวเองว่า มันไม่เป็นไรหรอกเขายังเคยทำกับเราเลยแล้วเขาไม่รู้สึกว่าเขา ไม่รู้สึกว่าเราตอนนั้นเนี่ย เราทุกข์มากขนาดไหนเราเจ็บปวดมากขนาดไหน ตอนนี้ที่เขาเจออยู่เนี่ยมันยังน้อยมาก กับสิ่งที่เราเจอก็เลยพยายามที่จะไม่ดูอะไรมาก พยายามที่จะไม่ดูอะไรมาก คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าหากว่า มันมีอะไรที่มันหนักมากกว่านี้นะ ก็ห่วงคนที่ ห่วงคนที่เป็นห่วงเขามากกว่านะห่วงผู้หลักพ่อเป็นแม่นั่นแหละ แต่ก็ต้องทำใจเพราะว่าก็พยายามไม่ดูอะไรนะรอแต่รู้แล้วแหละว่าทุกอย่างมันแน่นหมดนะมันแน่นหมด แล้ว นะมันแน่นหมดแล้วก็คิดซะว่า ตอนที่ทำกับเราเขาไม่รู้สึกว่าเขาผิด ตอนเขามาเจอกับตัวเองก็ต้องให้เขารู้สึกเองแหละว่า มันเป็นผลพลอยที่เขาทำกับเราไว้ แต่ส่วนห่วงก็คือส่วนห่วงนะคะแต่ว่าทางกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมาย ที่ป้าพูดก็คือ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรก็คือตามกฎหมายก็ว่ากันไป ตามกฎหมายก็ว่ากันไป นะ FC ถอนหายใจป้าก็ใจอ่อน ใจอ่อนมันก็ใจก็คือว่าเป็นความเป็นห่วงบางอย่างบางส่วนนั่นแหละนะแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องไปตามกฎหมาย ป้าก็คือดูอยู่ห่างๆใช่ไหมล่ะเหมือนครั้งนึงเนี่ยที่ครอบครัวก็ดูป้าอยู่ห่างๆตอนนี้ป้าก็ จะต้องดูอยู่ห่างๆเหมือนกัน ก็ว่ากันตามนั้นแหละค่ะ นะถ้าคนเราผิดจริงก็ รับไปถ้าไม่ผิดก็ไปต่อสู้เอา เหมือนที่เขาเคยบอกกับป้าแหละ
เสน สินรินทร์ สเตชัน